สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 6 ตุลาคม 2563 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันก็ปรับตัวลดลง เพราะว่าก็มีข่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็บอกว่าอาจจะออกจากโรงพยาบาลได้ เร็วที่สุดก็คือวันจันทร์นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาของไทย แต่ว่าช่วงกลางคืนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะทองคำก็สามารถทะลุ 1,900 ดอลลาร์ขึ้นมาเพราะว่าก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเกี่ยวกับการออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐอเมริกา หลังจากที่หัวหน้าคณะทำงานประจำทำเนียบขาวนะคะออกมาเปิดเผยบอกว่ามีแนวโน้มสูงทีเดียวที่ทำเนียบขาวเนี่ยจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับสภาคองเกรสเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะคะซึ่ง วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎรก็ มีมติอนุมัตินะคะเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่แล้วแต่ว่าวงเงินก็คือประมาณสัก 2.2 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าตลาดก็ประเมินว่าการที่จะผ่านจากวุฒิสภาอาจจะยากนะคะเพราะว่าทางพรรครีพับลิกันเนี่ยของเสียงข้างมากเนี่ยเราก็ตัวเลขยังเห็นไม่ตรงกันเพราะรีพับลิกันอยากให้แบบตัวเลขประมาณ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์นะคะออกมาสัญญาณอย่างนี้ก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าก็มีการบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์ก็อยากที่จะผลักดันให้มีข้อตกลงดังกล่าวด้วยก็เป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวนะคะก็เลยทำให้เมื่อวานสังเกตว่าตลาดหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าทองคำก็ได้รับผลบวกจากประเด็นนี้ด้วยนะคะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวาน ไม่เคลื่อนไหวนะคะถือครองทองเท่าเดิม ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปิดที่ 1,913 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 14 ดอลลาร์ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น ขายออกปิดที่ 28,300 บาทลดลงไป 250 บาทค่ะ ราคาทองแท่งของ Hua Seng Heng ตี 2ค่ะปิดที่ 28,340 บาทค่ะ คืนนี้ติดตามการแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะซึ่ง จะได้รับเชิญไปพูดในงานประชุมที่1นะคะก็คงอาจจะมีการพูดถึงแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟดด้วยนะคะก็คงไม่น่าจะมีเนื้อหาที่ เคยมีการแถลงก่อนหน้านี้นะคะแต่ก็น่าสนใจด้วยกันนะกันนะคะว่าท่านจะมีการพูดอะไรเกี่ยวกับ มาตรการอะไรหรือเปล่านะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐจะประกาศดุลการค้าเดือนสิงหาคมตลาดก็มองว่าอาจจะขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 6.6 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกตัวหนึ่งที่ประกาศก็คือจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนสิงหาคมตลาดประเมินว่าตัวเลขตรงนี้น่าจะลดลงเหลือ 6.5 ล้านตำแหน่งนะคะก็ ดูตัวเลข2ตัวนี้ก็อาจจะไม่มีนัยสำคัญมากสำหรับทองคำนะคะดุลการค้าก็ สหรัฐอเมริกาก็ขาดดุลการค้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเกิดขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นเนี่ยแนวโน้มก็เงินดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลง สำหรับแนวโน้มราคาทองคำมองว่า อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบขึ้นนะคะประมาณ 1,900 ถึง 1,920 ดอลลาร์นะคะตอนนี้มีแนวต้านที่ประมาณ 1,920 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป 1,940 ดอลลาร์ส่วนแนวรับให้ไว้ที่ 1,900 ดอลลาร์แล้วก็ 1,880 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะทองแท่งถ้าลงทุนระยะสั้น จะขายทำกำไรก่อนก็ได้นะคะที่ประมาณ 1,920 ดอลลาร์หรือบางท่านลงทุนระยะยาวจะถือยาวก็ได้นะคะ จะเข้าซื้อก็จะให้ จุดที่เข้าซื้อนะคะที่ประมาณทองสปอต 1,880 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็จุดปลอดภัยอีกจุดหนึ่งก็คือ 1,850 ดอลลาร์ ส่วนการลงทุนในฟิวเจอร์นะคะท่านที่ซื้อไว้แนะนำขายทำกำไรที่ราคาทองสปอต 1,920 ดอลลาร์เข้าซื้อรอบใหม่นะคะ แนะนำที่ราคาทองสปอต 1,880 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,870 ดอลลาร์หรือว่าถ้า trading ระยะสั้นจริงๆนะอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ 1,900 ถึง 1,920 ดอลลาร์ก็ได้นะคะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานนี้แข็งค่าขึ้นเยอะทีเดียวนะคะเกือบ30 สตางค์นะ มาแข็งค่าปิดที่ประมาณ 31.30 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะเมื่อวานนี้ ทางของประเทศเรานะคะก็ได้รัฐมนตรีคลังท่านใหม่แล้วก็คงเป็นประเด็นที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นเยอะทีเดียวนะคะก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเศรษฐกิจของไทยนะคะ ส่วนวันนี้เงินบาทอาจจะแข็งค่าขึ้นต่อนะคะคงแต่ไม่ได้แข็งค่าขึ้นมากเหมือนเมื่อวานนี้ กรอบการเคลื่อนไหวน่าจะประมาณ 31.20 ถึง 31.30 บาทนะคะเมื่อวานเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะมีแรงเทขายเงินดอลลาร์ที่เป็น เงินสกุลปลอดภัยนะคะขานรับที่ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของอเมริกา ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ